ฉันไปไหนเพคะ
พี่จะพารุ่งทิพย์ ไปเมืองของพี่เพื่อไปแต่งงาน
ไปเมืองของเสด็จพี่
ใช่แล้ว
พี่พุทธิ
ฮะ
เออ
ทำไมอ่ะ
มานี่หน่อย
ทำไมเจ้าทำหน้าแบบนั้นล่ะ
มานี่หน่อย
ระวังตัว
เราเป็นคู่มั่นกันนะ
พี่พี่อัศวินนารู้หรือยัง
ยังไม่ได้บอกเลยอ่ะเดี๋ยวฉันจะ ระวังนะเพคะองค์หญิง
เธอ ลากฉันไปแน่ๆเลย
พระเอกคนนี้ไม่ธรรมดาระวังนะเพคะ
เออยังยังไม่ไปได้ไหมเพคะ
ไปเถอะอย่าช้าเลยถึงเวลาแล้วน้อง ไปกับพี่นะพี่จะพาเจ้าไป
ผมฉันไม่ค่อยไว้ใจเสด็จพี่อะเพคะ
โอ้เนียงเอ้ยไอ้เพิ่งเคยได้พาใจเงาผ่านมา
อัศวินนาจะรู้ยังเนี่ย
แบบเมื่อสุริย เห็นพัฒนาทางงามตา เนียงโมปรีนา พูดจาภาษาเขมร
เอ๋ยเนียงลงสนาเสียงสองคงคำไรรำงามแท
โอเจอ้ไอ้ตันพี่ลูกรักสาวกับแม่
หัวใจน้องแพ้ตั้งแต่แรกพบสบตา
ต้องระวัง ไม่ธรรมดา
ดูดูไว้ด้วยนะ
พรึงโจพรึงพรึงสองกระเพ็งยกไม้สีสันแดนอีสานไทยหนุ่มบ้านใดได้มาพบพากระทบติ้งต้องเริ่มตั้งแต่แต่งตั้งข้อนี่นะ
อ่อนแอนเอวบางน่ารักน่าชังดังอัสรา
ดอกดินติดทุ่งกุราชอยากบอกเนียงว่าบอกสลัด
จัดจัด
ไม่มีคู่เต้นแม่คนเดียว
อย่ามาใกล้มากนะเพคะ
อะไรวะ
ก็เอากลัวเข้าใกล้อ่ะ
เจ เจินเตยเนียงสนมเสน่ห์จอจนใจอายไฟพันกราบไหว้วอนขอพ่อสุริยาวรมัน ขอเนเธอนั้นสลันบอกพองสักคน
หากบุญนำพา มีวาสนาคงได้หวนมาอีกคน
กลับมาเพื่อเจอหน้าบนเสียงก็เสียงก็ เดินบ่เคยไปบนบ่เคยสร้างสา เริ่มจบเริ่มจึงสาวกระทังยุคใหม่สีสันแดนอีสานไทยสุดบันไดที่มาพบพากระตบติ้งต้องเริ่มตาจะแต่งตำเข้าในนา
อ่อนแอนเอวบางน่ารักน่าชังดังอัปสรา
ดอกดินถิ่นทุกราอยากบอกเพียงว่าบอกสลัน
ระวังนะเพคะองค์หญิง จมูกไว
เสร็จพี่จะจะไปจริงๆเหรอเพคะ
จะไม่ อยู่ช้าแม่รอยช้างใจพี่สมหวัง อยากวิวา
หญิงระวัง
ไปกันเถิดนะ ไปกันเถิดนา ไปกันเถิดนา หนวดน้อง อย่าเมื่อเออตามอง เธอจ้า อย่าเมื่อเออตามอง เธอจ้า ระแวงเหรอ
<laughs> ระแวงมากเพคะ
ระวัง ระวัง
ระแวงเหรอ
อย่าใกล้มากไปกว่านี้เพคะ
อยากเข้า วิวาช่วยตีจังหวะเพลงอัด สว่าง ลีลา
ขี่ม้า
ขี่ม้าไปด้วยเหรอเพคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นหลังม้าไปก็แล้วกันนะ
โอ๊ ยตายแล้ว
รอพี่แป๊บ
แล้วจะไปยังไงล่ะเนี่ย เสด็จพี่
เดี๋ยวหาม้าก่อน
ขี่ม้าอากาศเย็นๆอย่างนี้ผมฉันไม่ไหวนะเพคะ ตายแล้วพี่พุทธิ ไม่อยากไปเลยอ่ะ
พร้อมเรียกน้อง
เพคะ
พร้อมก็ขึ้นหลังม้าได้เลย
ได้เพคะขึ้นหลังม้าเลยนะเพคะ
ขึ้นเลย
หนึ่งสอง
โอ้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 
อ๋อจับผิดเพคะ
น้องจับผิด
วิชาญมาหลังเวทีด้วย วิชาญ
น้องไม่ได้จับคอ
เอาเหรอเพคะ
นะ
วิชาญมาหลังเวทีด้วย
น้องจับคอพี่แล้วขอให้ดีนะรุ่งทิพย์
เพคะ โอ้เสด็จพี่เพคะวิ่งเบาๆเพคะ โอ้โหวิ่งอย่างนี้หม่อมฉันหนาวนะเพคะ อุ้ยม้าตัวนี้นี่เนาะ บ่าว บ่าวจ้า นี่ม้าหรือมอเตอร์ไซค์วะเนี่ย
หญิงระวังไหมคะ
เสร็จพี่คุยอะไรเพคะ
ไม่มาฉันไม่ลองฉันวะน่ะ
นี่เสด็จพี่เป็นแดนเซอร์เก่าหรือเปล่าเนี่ย
โอ้
โอ้โห
มีของดี พี่ก็ลืมไม่ลง จะลง แม่ พร้อมหรือยังน้องพร้อมหรือยัง
นี่เป็น ฮะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมอะไรอ่ะ
พร้อมนะ
พร้อมพร้อมก็พร้อม
พี่จะเร่งเครื่องแล้วนะ
เล่เร่งให้มันไวกว่านี้อีกเหรอเพคะ
ใช่แล้ว
ไปพร้อมก็พร้อม
เกาะให้ดี เฮ้ย
ว้าย